สร้างเสาหลักเมือง พิธีฝังคนทั้งเป็น เหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว บันทึกตามตำนานอินจันมั่นคง ให้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเฝ้าเมืองตลอดไป บันทึกตามตำนานอินจันมั่นคง ได้เผยเรื่องราวเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โบราณถือว่าพิธีสร้างพระนครหรือสร้างบ้านสร้างเมือง ต้องฝังอาถรรพ์สี่ประตูเมือง ต้องฝังเสาหลักเมือง การฝังเสาหลักเมืองและเสามหาปราสาท ต้องเอาคนที่มีชีวิตทั้งเป็นลงฝังในหลุม เพื่อให้เป็นผู้เฝ้าทวารมหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรูมิให้มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดแก่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้ปกครองนครบ้านเมือง ในการทำพิธีกรรมดังกล่าว ต้องเอาคนที่ชื่ออินจันมั่นคง มาฝังลงหลุมจึงจะศักดิ์สิทธิ์ และขณะที่นายนครวัดเที่ยวเรียกชื่ออินจันมั่นคงไปนั้น ใครโชคร้ายขานรับขึ้นมาก็จะถูกนำตัวไปฝังในหลุม หลุมเสาหลักเมืองนั้นจะผูกเสาคานใหญ่ชักขึ้นเหนือหลุมนั้นในระดับสูงพอสมควร โยงไว้ด้วยเส้นเชือกหัวท้าย ให้เสาหรือซุงนั้นแขวนอยู่ตามทางนอนเหมือนอย่างลูกหีบ ครั้นถึงกำหนดที่จะกระทำการอันทารุณนี้ ก็เลี้ยงดูผู้เคราะห์ร้ายให้อิ่มหนำสำราญ แล้วแห่แหนนำไปที่หลุมนั้น พระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้บุคคลทั้งสามนั้นเฝ้าประตูเมืองไว้ และเร่งแจ้งข่าวให้รู้กันทั่ว เมื่อคนมาชุมนุม เขาก็ตัดเชือกและปล่อยให้เสาหรือซุงหล่นลงมาทับศีรษะผู้เคราะห์ร้าย ผู้ตกเป็นเหยื่อของการถือโชคถือลางนั้นบี้แบนอยู่ในหลุม โดยคนไทยโบราณเชื่อว่าผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้จะกลายสภาพเป็นอารักษ์จำพวกที่เรียกว่าผีราษฎร คนสามัญบางคนก็กระทำการฆาตกรรมแก่ทาสของตนในทำนองเดียวกันนี้ เพื่อใช้ให้เป็นผีเฝ้าขุมทรัพย์ที่ตนฝังซ่อนไว้ ตัวอย่างการสร้างราชธานีใหม่ของพม่า เป็นเมืองรูปสี่เหลี่ยม จึงมีกำแพงกันสี่ด้าน แต่ละด้านมีประตูเมือง3ประตู รวมเป็น12ประตูด้วยกัน การฝังอาถรรพ์ก็เป็นคนเป็นล้วนๆถึง52คน ฝังตามประตูประตูละ3คน 12 ประตูรวมทั้งหมดก็36คน และเฉพาะใต้พระที่นั่งในท้องพระโรงต้องฝังถึง4คน และคนที่ถูกฝังทั้งเป็นเพื่อเป็นผีคอยเฝ้ารักษาเมืองพระราชวังนั้น ต้องเลือกให้ได้ลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนด ไม่ใช้นักโทษที่ต้องโทษประหาร แต่จะใช้คนที่อยู่ในวัยต่างๆกัน มีตั้งแต่คนมีอายุจนถึงเด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทุกคนต้องมีฐานะดีเป็นที่ยกย่องในกลุ่มชน และต้องเกิดตามที่โหรกำหนด ถ้าเป็นชายต้องไม่มีรอยสัก ผู้หญิงต้องไม่เจาะหู เมื่อสั่งเสียร่ำลาญาติพี่น้องแล้วก็จะถูกนำตัวไปลงหลุม ญาติพี่น้องก็จะได้รับพระราชทานรางวัล นอกจากนี้ในบันทึกของวันวลิต ชาวฮอลันดาที่เดินทางมาพำนักอยู่ในกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง กล่าวไว้ในบันทึกของเขาตอนหนึ่งว่า ที่กรุงศรีอยุธยามีพิธีก่อนการสร้างประตูเมืองที่น่าสะพรึงกลัวเรื่องหนึ่งคือ การโยนผู้หญิงตั้งครรภ์ลงไปในหลุมแล้วตอกเสาลงไปให้ตายทั้งเป็น โดยหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นผีรักษาเฝ้าประตูวังหรือเมือง วันวลิตบันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า พระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันทรงเปลี่ยนประตูทั้งหมด ประตูเหล่านี้ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยาม พระเจ้าแผ่นดินทรงสั่งให้โยนหญิงมีครรภ์2คนลงใต้เสาแต่ละเสา จำเป็นต้องใช้หญิงมีครรภ์ถึง68คนสำหรับประตู17ประตูนี้ อย่างไรก็ตามวันวลิตเล่าต่อว่า หลังจากที่ได้นำหญิงมีครรภ์ทั้งหมดมาเตรียมการทำพิธีพร้อมแล้ว กลับมีหญิง5คนคลอดบุตรเสียก่อน ทำให้เกิดความสังเวชขึ้นในพระบรมราชวัง ออกญาจักรีจึงกราบทูลขอให้ปล่อยผู้หญิงเหล่านั้นไป คงเหลือตัวแทนเพียง4คนเท่านั้นที่ถูกโยนลงหลุมแทน วันวลิตยังเล่าอีกว่า ไม่เพียงแต่ประตูวังเท่านั้น การสร้างที่ประทับในพระบรมราชวัง ก็ยังได้ทำพิธีนี้เช่นเดียวกัน บันทึกตอนหนึ่งว่า ถ้าสร้างพระราชวังหอสูง หรือที่ประทับ ใต้เสาแต่ละต้น ต้องโยนหญิงมีครรภ์คนหนึ่งลงไป หญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดี เชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายแล้วจะกลับเป็นผีปีศาจที่ดุร้าย ไม่เพียงคอยปกป้องเสาซึ่งตนถูกโยนลงมาข้างใต้ แต่ยังช่วยให้ทั้งบ้านพ้นจากโรคร้าย พิธีน่าสะพรึงกลัวนี้ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ก็พบว่ายังมีเรื่องเล่าถึงพิธีนี้อยู่ โดยเล่ากันว่าในการก่อสร้างประตูเมืองและการตั้งเสาหลักเมืองกรุงเทพ ก็มีการโยนหญิงมีครรภ์ลงไปในหลุมเสาก่อนการสร้างเช่นเดียวกัน แม้วันวลิตจะย้ำว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่เรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าแอดมินจะมาเล่าเรื่องอะไรรอฟังกันด้วยนะ วันนี้แอดมินขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ